เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉัน นางสาวสุจิตรา สังข์เงิน ตำแหน่งครู โรงเรียนประดู่แก้วประชาสรรค์ ขอนำเสนอ วิจัยในชั้นเรียนคณิตศาสตร์ เรื่อง การพัฒนาทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ ด้วยการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน
หลักการและเหตุผล วิชาคณิตศาสตร์มีบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาความคิดมนุษย์ ทำให้มนุษย์คิดอย่างมีเหตุผล ดังนั้นการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ ครูผู้สอนต้องหาวิธีการสอนหรือนวัตกรรมใหม่ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ ซึ่งเทคนิคกระบวนการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน เป็นเทคนิคการเรียนการสอนรูปแบบหนึ่งที่ส่งเสริมทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์
วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อพัฒนาทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ หลังได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน 2. เพื่อเปรียบเทียบทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ หลังได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน กับเกณฑ์ร้อยละ 60 3. เพื่อศึกษาความคงทนในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ หลังได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ขอบเขตของการวิจัย กลุ่มตัวอย่างเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนประดู่แก้วประชาสรรค์ จำนวน 20 คน เนื้อหาที่ใช้ในการวิจัย หน่วยที่ 3 เรื่องเส้นขนาน ระยะเวลาที่ใช้ในการวิจัย จำนวน 10 ชั่วโมง ตัวแปรอิสระ การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ตัวแปรตาม ทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ ภาพการทดสอบก่อนเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ ขั้นที่ 1 กำหนดปัญหา ขั้นที่ 2 ทำความเข้าใจปัญหา ขั้นที่ 3 ดำเนินการศึกษาค้นคว้า ขั้นที่ 4 สังเคราะห์ความรู้ ขั้นที่ 5 สรุปและประเมินค่าของคำตอบ ขั้นที่ 6 นำเสนอและประเมินผลงาน ภาพการทำแบบทดสอบหลังเรียน ภาพการสัมภาษณ์ สัมภาษณ์นักเรียนเพิ่มเติมเพื่อนำข้อมูลไปวิเคราะห์ผล ภาพการทำแบบทดสอบวัดความคงทนในการเรียนรู้ ผลการวิจัย ผลการเปรียบเทียบวัดทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ ระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียน พบว่าก่อนเรียนนักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 7.00 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 2.616 และทดสอบหลังเรียนคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 19.40 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 6.386 พบว่าทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ หลังจากที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน สูงกว่าก่อนได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน เมื่อทำการทดสอบโดยใช้การทดสอบทีแบบไม่อิสระ พบว่าผลการวิเคราะห์ค่าสถิติทีเท่ากับ 10.171 และค่า p เท่ากับ 0.00 ซึ่งน้อยกว่าค่านัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 แสดงให้เห็นว่าการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 จากข้อมูลในตารางสามารถนำมาเขียนแสดงแผนภูมิแท่งได้ดังนี้ ผลการเปรียบเทียบวัดทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ หลังได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน กับเกณฑ์ร้อยละ 60 ตารางแสดงผลการเปรียบเทียบคะแนนวัดทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ หลังได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน กับเกณฑ์ร้อยละ 60 จากตารางพบว่าทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ของนักเรียน หลังจากได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 19.40 คิดเป็นร้อยละ 69.29 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 6.386 เมื่อทำการทดสอบโดยใช้การทดสอบทีแบบประชากรกลุ่มเดียว พบว่าผลการวิเคราะห์ทางค่าสถิติ ที เท่ากับ 1.821 และมีค่า p เท่ากับ 0.042 ซึ่งน้อยกว่าค่านัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 แสดงให้เห็นว่าการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์สูงกว่าเกณฑ์ร้อยละ 60 อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ผลการเปรียบเทียบวัดทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ หลังเรียนและหลังเรียนผ่านไป 2 สัปดาห์ เพื่อตรวจสอบความคงทนในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของนักเรียน หลังจากที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ตารางแสดงผลการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบวัดทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ ระหว่างหลังเรียนและหลังเรียนผ่านไป 2 สัปดาห์ พบว่าคะแนนทดสอบวัดทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ หลังเรียนมีคะแนนเฉลี่ย 19.40 จากคะแนน 28 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 69.29 และคะแนนทดสอบวัดทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์หลังเรียนผ่านไป 2 สัปดาห์ มีคะแนนเฉลี่ย 19.25 จากคะแนน 28 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 68.75 และเมื่อทดสอบด้วยค่าทีแบบไม่อิสระ พบว่าคะแนนทดสอบวัดทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ หลังเรียนและหลังเรียนผ่านไป 2 สัปดาห์ ไม่มีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 แสดงให้เห็นว่านักเรียนมีความคงทนในการเรียนคณิตศาสตร์ ระหว่างหลังเรียนและหลังเรียนผ่านไป 2 สัปดาห์ ไม่แตกต่างกัน จากข้อมูลในตารางสามารถนำมาเขียนแสดงเป็นแผนภูมิแท่งได้ดังนี้
สรุปผลการวิจัย นักเรียนหลังจากที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน มีทักษะการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน และสูงกว่าเกณฑ์ร้อยละ 60 อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .05 และนักเรียนมีความคงทนในการเรียนรู้ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ